กันนะครับผมมาใหม่ครับภาคนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างระเบิดหีบกันนะครับ นี่ก็จะมาสอนสร้างระเบิดหีบ ที่มหาปลัยที่สุดนะครับ ไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ดินลงไป แล้วแต่คุณจะเอาขนาดไหนนะครับ แล้วแต่คุณ ว่าคุณจะเอาขนาดไหน ผมขอเอาประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ หีบนี้มีอะไร หีบนี้ก็มีอะไรโอ้ยสัตว์ มัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ครับ ถ้าไม่เชื่อว่ามันตายได้จริง ระเบิดมันตายได้นะครับ แป๊บนึงครับ นี่ มีอะไรบ้าง โอ้เชื่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะครับ อ๋อรู้แล้ว เกิดการผิดพลาด ถ้าผิดพลาดหน่อยก็ ขอขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย นี่อะไรเสียงไอ้ชี้เชีย อุชี อ๋อคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณที่ดู แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ